สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์นะครับวันนี้น้องแบงค์มีบอนสีนะครับสวยๆนะครับมาแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับท่านผู้ชมก่อนที่จะพาไปดูบอนสีนะครับเดี๋ยวน้องแบงค์จะพามาดูดินที่ใช้ผสมบอนสีนะครับท่านผู้ชมนี่ อันนี้เป็น ดินนะครับผสมใบก้ามปูนะครับท่านผู้ชม นะครับ ดินจะใช้ดินร่วนนะครับ ผสมใบก้ามปูในนี้ก็จะมี ใบก้ามปูนะครับแล้วก็ มีใบมะขามแล้วก็มูลวัวผสมนะครับโดยส่วนผสมนะครับจะใช้ใบก้ามปูนะครับ อยู่ที่ 80% นะครับแล้วก็ดินอยู่ที่ประมาณ 10% ใบมะขาม 5% แล้วก็ มูลวัว 5% นะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับก่อนที่จะมาเป็นดินแบบนี้นะครับน้องแบงค์จะเอาไปตากแดดก่อนนะครับเพื่อฆ่าเชื้อโรคเพื่อฆ่าแบบพวก เชื้อโรคนะครับที่ทำให้ใบบอนเน่านะครับท่านผู้ชมพวกเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ เดี๋ยวไปดูบอนสีกันดีกว่าว่าน้องแบงค์มีบอนสีอะไรมาปล่อยบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมวันนี้น้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับมาแบ่งปันนะครับไปดูต้นแรกกันเลยนะครับต้นนี้นะครับ นกน้อยนำโชคนะครับต้นนี้ปล่อยอยู่ที่150 บาทนะครับนกน้อยนำโชคนะครับใบน้องจะม้วนๆนะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวน้องแบงค์จะให้ดูต้นแม่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมต้นแม่นกน้อยนำโชคนะครับเป็นไม้ ชื่อมงคลมากเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้นแม่น้องนะครับน้องมีต้นลูกปล่อยนะครับเมื่อกี้นี้ก็คือต้นละ150 บาทนะครับแจ้งก่อนนะครับค่าส่งนะครับ70 บาทเหมามีปลายทางด้วยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ใครสนใจนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม 0634366825 นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแบงค์ด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันเลยนะครับน้องแบงค์มีอะไรมาปล่อยบ้าง นี่นะครับนกน้อยนำโชคนะครับมี2กระถางนะครับ นี่มี2กระถางนะครับแล้วต้นนี้นะครับ ต้นนี้นางสุชาดานะครับเอาไป150 บาทนะครับนางสุชาดานะครับต้นนี้ สวยมากนะครับ ทรัพย์เศรษฐีนะหรือเศรษฐีมีทรัพย์น้องแบงค์ไม่มั่นใจนะอ๋อทรัพย์เศรษฐีนะ ต้นนี้นะครับปล่อยอยู่ที่200 บาทนะครับเอาไปใส่กระถาง6ตั้งแม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นบอนกาบนะครับ นี่ ชื่อว่ารุ่งทวีนะครับบอนกาบนะต้นนี้สวยมากนะครับเอาไป100 บาทนะครับ ต้นนี้รัตนสินนะครับ เอาไป230 บาทนะครับ มีอยู่2ต้นนะ ป้ายแล้วนะครับ ต้นนี้ต้นที่1นะครับ ต้นที่2นะ สวยมากนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ขุมทองนะครับ ต้นน้อยนะครับ เอาไป200 บาทนะครับ ต้นนี้ชายชนนะครับ เอาไป180 บาทครับ ต้นนี้บอนสีสวยๆนะครับ ชื่อว่ากุเรปันนะ น้องกัดสีแล้ว กุเรปันนะครับ ของแท้เลยนะครับท่านผู้ชมสวยมากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูต้นแม่นะครับท่านผู้ชม ต้นนี้กุเรปันนะครับ เอาไป250 บาทนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ เอาไปในราคา250 บาท ต้นเดียวกันนะ ต้นนี้ขุมทองต้นใหญ่นะครับ เอาไป400 บาทนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นใหญ่นะ นี่ครับ เดี๋ยวน้องแบงค์พาไปดูต้นแม่กุเลปันนะครับท่านผู้ชม ท้ายคลิปก่อนนะ มาดู ต้นต่อไปนะครับ นี่น้องชื่อว่าทศกัณฐ์นะครับท่านผู้ชม ทศกัณฐ์สวยมากนะครับ เอาไป180 บาทนะครับท่านผู้ชม ทศกัณฐ์นะครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับ ต้นนี้ปลาบู่ทองนะครับ เอาไป150 บาท ต้นนี้ สีมหาโพธิ์นะครับ นี่ เดี๋ยวน้องแบงค์จะพาไปดูต้นแม่ มีหลายต้นนะครับ ต้นนี้เอาไป150 บาทนะครับ ยอดมงกุฎลุ้นด่างมี2ต้นนะครับ เอาไป50 บาทนะครับท่านผู้ชม หน้าสวยมากนะท่านผู้ชมนะครับ นี่ ยอดมงกุฎหน้าสวยนะท่านผู้ชมนะครับ ปลูกไว้ดูเล่นได้สวยๆนะครับ ต้นนี้นางฟ้าจำแลนะครับ เอาไป50 บาทนะครับ ต้นนี้ธิดาแม่กอง50 บาทนะครับ นางไหม3ต้นนะครับ น้องขอ80 บาทนะต้นนี้นะ สวยมากนะครับ ใบนี่เป็นรูปหัวใจเลยนะท่านผู้ชมนี่ครับ สวยมากนะครับ นางไหม ต้นนี้พระนารายณ์นะครับ เอาไป100 บาทนะครับ ต้นนี้ผีเสื้อสมุทรนะครับ100 บาท ต้นนี้นารีบุรพานะครับ เอาไป100 บาทนะครับ ต้นนี้แบบน่าจะไม่ป้ายนะท่านผู้ชม แต่สวยนะครับ ใบสีชมพูสวยมากนะท่านผู้ชม ต้นนี้นะครับ บางสะพานนะครับ เอา ไป150 บาทนะครับ เป็นบอน เดี๋ยวแบงค์ซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นบอนหน้าเปิดนะครับ เนี่ยหน้าเปิดๆแบบนี้นะท่านผู้ชม สวยมากนะครับ เอาไป150 บาทนะครับ นี่ ใครเข้ามาแล้วฝากดูคลิปให้จบด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมต้นแม่ศรีมหาโพธิ์นะครับท่านผู้ชมตับพุทธประวัตินะครับ สวยมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ เป็นบอนสีที่น่าสะสมนะครับ อันนี้เป็นต้นแม่ศรีมหาโพธิ์ที่น้องแบงค์ขายปล่อยลูกๆไปเมื่อกี้นี่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมต้นแม่กุเรปันนะครับ น้องสะโพกผายนะครับ สวยแบบนี้เลยเดี๋ยวน้องแบงค์จะซูม อันนี้ให้ดูใกล้ๆนะโฟกัสนะครับ นี่สวยมากท่านผู้ชม กุเรปันนะครับ ยักษ์กุเรปันสวยมากท่านผู้ชมนะครับ นี่บอนกระดาษด่างต้นละ150 บาทนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นี่ ครับใครครับ ครับ วันนี้ก็น้องแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ลาไปกับภาพบอนสีสวยๆนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ